สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับเรามาดูวิธีการเพิ่มในส่วนของตัววิดีโอเข้าไปในเนื้อหาของเรานะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราถ่ายวิดีโอเนาะแล้วก็เดินชมห้องนะครับ แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะไปดึงวิดีโอรีวิวมาจากที่อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้แนะนำว่าถ้าทำวิดีโอเองนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายแนวตั้งหรือถ่ายแนวนอนนะครับ ก็ควรเลือกเอาสักแนวหนึ่งนะครับ เช่นแนวนอนก็ได้นะครับ หรือ เป็นแนวตั้งก็แนวตั้งตลอดนะครับ เพราะว่าถ้ากลับไปกลับมาเนี่ย ผมมองว่าบางทีลูกค้าเขาก็เวียนหัว <laughs> นะครับ ก็เลือกเอาสักแนวหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็อัปโหลดนะทำการอัปโหลดไปที่ YouTube นะครับ ได้แบบนี้แล้ว ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มา Copy ในส่วนของตัว URL ตรงนี้นะครับ คัดลอกไปเนาะ แล้วก็มาในส่วนของตัวเนื้อหาของเรานะครับ แบบนี้ เวลาที่เราทำการ สร้างใหม่นะครับ หรือว่าต้องการใส่ YouTube เข้าไปนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ที่ว่างๆนะครับ แล้วก็กดบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า YouTube นะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับว่าเป็น YouTube แบบนี้ นะครับ ก็ให้เราทำการใส่ URL ที่เรา Copy มาได้เลยนะ URL ก็คือลิงก์ที่เรา Copy มานะ แบบนี้ แล้วกด embed ไปนะครับ เขาก็จะทำการเพิ่มมาให้เลยนะ เพิ่มเป็นตัววิดีโอมาให้เลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยไอตัวภาพตรงนี้นะครับ เราต้องกำหนดภาพแสดงภาพหลักด้วยนะ เขาถึงจะแสดงมาให้นะครับได้แล้ว เดี๋ยวลองอัปเดตดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนนะ แบบนี้นะครับ เช่นสมมุติว่าอันนี้ก็ติดต่างใส่เข้ามานะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอด้วยนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็กด play ไปนะครับ แบบนี้
แต่ที่ยินเยอะในปาร์ตี้นะฮะมาว่าในส่วนของตัว นี่ ยืนยันตัวแทน
ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใส่วิดีโอเข้าไปได้นะครับ ปรับความละเอียดความชัดได้นะ ถ้าสังเกตดู เอ๊ะ มันไม่ค่อยชัดเบลอๆนะครับ ก็มาเลือก 1080p ได้นะครับนี้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวิดีโอต้นแบบของเรานะครับ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ นี่แบบนี้นะครับ โอเค ถ้าไม่เอาก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่เอาก็เหมือนเดิมก็แค่คลิกแบบนี้ แล้วก็ไปลบออกนะครับ แต่ทำแบบไหนเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตัวของอันที่เราทำเว็บขึ้นมาเนี่ย มันสามารถใส่อสังหาริมทรัพย์ได้ไม่จำกัดนะครับ บางท่านเนี่ยไปลงประกาศที่อื่นนะครับ ไม่ใช่เป็นเว็บตัวเองเนี่ย คือแค่ไม่กี่ประกาศก็ต้องเสียตังค์แล้วนะครับ อันนี้ก็คือของเราเองลงประกาศได้ไม่จำกัดเลยนะครับ โอเค วิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจคอร์สนะครับ ก็มาที่เว็บนี้ได้นะ okd.com นะครับ แล้วก็คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับ แบบนี้ แล้วก็เลือกมาตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่คอร์สนี้นะครับ ตัวอสังหาเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีทำให้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าให้ผมทำให้ดำเนินการจดทะเบียนน้ำนวลน้ำนี่ให้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่อันนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 3-5 วันเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ